ยืนมึงไปยืนกันกองกัน
เราไม่
สสตาร์ทสตาร์ทข้างบนข้างบนสตาร์ท
ไม่เพราะว่าพอเข้ามาทีเขาตอนแรกเขา
เออโอเค
แล้วเกมบุกอ่ะ
แต่พอเขาเติมเขาปีกมาเป็นสาม
เกมบุกอะเราสู้เขาไม่ได้ เปิดข้ามไปเลยไม่ต้องไปพยายามต่อบอล
มาเดี่ยวยิงลูกนี้
Subscribe to my channel.
ตัดไม่ได้เอาละครับ
มึงยิ่งต่อบอลมึงยิ่งเสียบอลเตะข้ามไปเลยลุ้นง่าย
ไอ้พันจับไปแล้วไอ้พันไอ้พันจับต่อใช่
หมอเอก
มันข้ามไม่ได้
ไหม
ถ้าบอลไม่ถึง
ข้ามไปเลยเพราะสุดท้ายมึงก็เสียอ้าวมึงเสียตรงนี้กับเสียตรงนู้นมึงเสียตรงไหน
บอลจะตีกลับมาอ่อน แต่มันไม่เสียทุกช็อตแล้วก็พาบอล
อ่อนมึงมารับตรงกลางดิ
เดี๋ยวมึงไปดูคลิป มันเสียเกือบทุกช็อตเพราะว่าเขาบีบพอเขาบีบเราส่งคืนหลังแล้วมันไปต่อไม่ได้เออ
ที่ที่ไม่ทัน
มาแล้ว
แต่โยนไม่ได้หรอกมึงโยนมึงมึงมึงเหมือนมึงโยนเข้ากำแพงเที่ยพอกลับมาหลังก็หนัก
ไม่แต่ว่าโยนเราก็เราก็มีโอกาส
เตะได้บอลอยู่
มันเสียมันเสียข้างหน้าดีกว่าเสีย
เหมือนกัน
เตะล็อกไว้
ข้างหลังไง
อันนั้นมันถูก
ล็อกไปแล้วหนึ่ง
แต่ถ้ามึงโยนไปติดกำแพงมันกลับมาเร็วเลย
เตะทะลุช่องมาท็อปท็อปสอง
มึงต้องมองจุดนี้ไงเราก็ค่อยๆทำไปเพื่อดึงเข้ามาด้วย
เจอกับ แคทแคทยิงโอ้โหชนเสา
เอางี้เดี๋ยวลอง
ไง
เอาละครับ
ดูอย่างอ่อนว่าก่อน
ตรงได้แล้วลูกนี้ท็อปหนึ่งยิงไอ้เหี้ยออกข้ามคานไปเยอะเลย
มันต้องยอมรับว่าเราครองบอลมันไม่ค่อยดีไง ถ้าเราไปพยายามฝืนต่อบอลแล้วเจอไอ้ทีมอื่นไม่เท่าไหร่เจอไอ้ทีมเนี้ยไม่ได้เลย
มาแล้วครับมาที่
เพราะเขาบีบดีมาก
เราต้องสร้างทีมขึ้นเพื่อน
เอ๊ะมันเสื้อสีอะไรวะ
มาแล้วเบิร์ดพี่เบิร์ดมา
ว่า
มามึงให้หลังโยนข้ามหัวอย่างเดียวมันก็ทำไม่ได้ไงบอลมันไปไม่ถึง
ให้พี่โต้ง โต้งทะลุช่องไป กี้ได้บอลอยู่กี้ออกให้เอ็กเอ็กโลเอาไงเอ็ก
มันก็จะไม่ได้เล่นไง
เราเล่นไม่เป็น
เปิดลูกนี้โอ้โหย
บอลตัวอื่นมันจะไม่ได้เล่นเลยนะ
เข้าใจแต่ประเด็นคือกูไม่ได้
กึ่งยิงกึ่งผ่าน
คือมึงต้องดูจังหวะ จังหวะถ้าคนอยู่เยอะๆอ่ะมึงไม่ต้องเข้ามาตรงกลางข้ามไปเลยแต่นี่
อ่าถ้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 าพูดอย่างนี้เข้าใจเออว่าว่าเป็นบางจังหวะแต่ถ้ามึงบอกว่าให้โยนทุกลูกมันไม่ได้นะ
ไม่ไม่ใช่ถึงบอกมาดูจังหวะเพราะทุกครั้งอ่ะเราพยายามจะเข้ากลางหมดเลย
พี่เบิร์ดเปิดเข้ามาเอ็กโอ้โหนี่นิดเดียว
อ่ะแล้วแล้วเราวิ่งไงเราวิ่งอยู่ตรงนี้
โอ้โหตัวนี้
มีต่อคนเดียวที่
เออไม่แค่
ครึ่ง
ยอมเปิด
ขวาแหละ
นี้พอนะ
อืม
ต่อคนเดียวที่จะเปิดข้าม
ไม่ได้
เพราะโดนบีบไปแล้วเพราะโดนบีบ
ที่เหลือจะเปิดเข้ากลางหมดเลย
ใช่ใช่
ต่อให้ใครไม่ได้ไงเขาบีบเราแล้ว
เปิดข้าม นั่นแหละถูกต้องเพราะให้ไม่ได้ก็ต้องเปิดข้ามไปเลย
ก็เป็นบางช็อต
ท็อปหนึ่งออกขวามาให้พี่บุญ
เดี๋ยวงี้ให้ต่อดู
พี่บุญมาให้กับ
ให้ต่อเป็นคนโยนแล้วกัน
ใครวะ
หรือแบบเวลากูอยู่ตรงกลางเงี้ยก็ทิ่มให้มาเลย
มาแล้ว หนุ่มขึ้นหลังไปพี่แคท
ไม่ต้องไปกลัวทิ่มมาเลย
แคทบอกมองอยู่แคทเปิดดาวลูกนี้
เออใช้ใช้ทักษะได้รองเท้าใหม่ งั้นเราวิ่งตรงนี้ไม่ไม่เกินไม่เกินนู้นนะ
ท็อปสกัดไม่ได้
เดี๋ยวไม่ต้องเติมสุดใช่ไหม
เติมได้เล่นได้ตามจังหวะ
ไม่แต่
เติมได้เติมได้
อยากให้เล่นแล้วให้บอลไปทั่วสนาม
แต่มันต้องดูจังหวะ
ทั่วหมายถึงทั่วสนามฝั่งเรากระจายกันไปให้ทั่วอย่างนี้ไง
เออ คืนหลังมา
มันนะมึงจะเล่นหน้าหลังไปหน้ามันก็
ที่หนุ่ม
หน้ายิงจบหายเลยนะ
หนุ่มพลังไบส์
ลองดูลองดู
ทะลุช่อง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอีกสามคนไม่มีส่วนนะเว้ย
ที่บอกมันต้องดูจังหวะ
มาแล้วท็อปหนึ่งได้บอล
เออดูจังหวะดูจังหวะดู
กูไม่ได้บอกว่าให้มึงเตะทุกครั้งต้องดูจังหวะ
เดี๋ยวต่อต่อดูจังหวะมึงขึ้นหลังต่อจะต่อได้โยนเลย
มาแล้วครับพี่บุญ
ให้พันวันให้พันสายหน่อยแล้วกันนะ
พี่บุญเปิดลูกนี้มาแล้วท็อปสองมาให้เต้
พัน
เต้คือมาท็อปยิงลูกนี้ เต้ยิงอีกทีเซฟได้ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อย เต้เต้
ให้พันหาที่ว่างแล้วต่อเปิดไปแล้วรับ
เต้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 
เดี๋ยว
เอ้ย
เต้ด็อกเต้ด็อกหนึ่ง
เอ้ยล็อกน้ำเงินล็อกน้ำเงิน
ต้องถามก่อนไม่ลงผิด
ด็อกหนึ่งด็อกหนึ่ง
การ การก่อนลงผิด
หมอเอกไม่เข็ดหมอเอกไม่เข็ด
อันนี้เท่าไหร่สอง
หมอเอกไม่เข็ดกูบอกแล้ว
อ่าแล้วนี่เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยเกือบออกข้างนอก
อ๋อสองเหมือนกัน
เออพี่เอกหน้าไป
เอ็มกับตีอะ
มาแล้วครับมาที่
ม่วงไม่ยิงมันก็รู้สึกม่วงจะเสียไง
ท็อป ท็อปสอง
สองศูนย์ใช่ม่วงเสียเออ
สองศูนย์เลยเหรอ
ท็อปสองเข้ากลางมาพี่บุญ
ทำไมเห็นเหมือนเขายิงจังแล้วก็สองศูนย์
พี่บุญออกขวาไปท็อปหนึ่ง
ศูนย์
ท็อปหนึ่งล็อกไว้
อันนี้เขียนเขียนน้ำเงินให้หน่อย
ท็อปทะลุช่องติดกี้อ๋อกี้มีพื้นที่กี้บอกไปแล้ว
เขียนแล้ว
ไม่ได้ลูกนี้
ดูม่วงก็ไม่ใช่หรอกก็ต้องก็ต้องเป็นสอง
คือม่วงม่วงคือด็อกสองเออด็อกสองเออเออเป็นเขียนสองสองสีม่วง
มาแล้วมาเดียว
ด็อกสองมา
มาเดียวมองไกลมาเดียวยิงเลย โอ้โหได้ยิงสูงสุด
สูงอีกแล้วอีกนี้ด้วยเหรอคะ
เหี้ยมีสูงได้กว่านี้อีก ตกใจยิงเลยอะ
เฮ้ยแต่กินไม่ผมเห็นเหมือนล็อกยิงนะ
ส่งในบอลอยู่
ไอ้
ไป
ไอ้
มาแล้วหมอเอก
ไอ้หนุ่มโดนไง
เฮ้ย
โอ้โห จับบอล
ไอ้หนุ่มโดนไง ที่หนุ่มโดนสองลูกอ่ะ
อ๋อ
ที่หนุ่มมันโดนลูกแบบต้องแกงแกงเข้าไปอ่ะ
ไอ้ลูกล้มบอลล้มบอล
ลูกลูกแรกไม่เท่าไหร่ลูกลูกสองต้องสอบ
ต้องสอบต้องสอบประวัติแล้ว มาที่ท็อปหนึ่งออกขวาซ้ายมา มาเดียว มาเดียว มองอยู่ มาท็อป
โอเค ถ้าเราอยู่ประมาณนี้ เติมได้เติมเติมไม่ได้ก็อยู่แค่ตรงนี้ตรง
ไปวิ่งขวาแหละ
เอาแล้วกี้แต่มาไม่ได้หมอเอกยังไงตรงนี้
กลางพอโอเค
โอ้โหเล็งเล็งเล็งนานเหลือเกิน
ต้องกลางอ่อนหน้ากับพันโอเค
ได้เต็มมุมอยู่
จบต่อหลังเป็ด อ่ะ จบตัวเรื่อง เมื่อกี้เรางง
เอาแล้วหมอเอกจะเตะขึ้นมา หมอเอกมอง เปิด เข้าตูด เข้าตูด ท็อปสองเอาแล้วพี่โต้งยิงเลยลูกนี้
โอ้ยพี่โก้พี่โต้งกดพี่บุญเหรอครับ
ลูกนี้เหมือนกดกันมาจากที่บ้าน
ทะเลาะกันหน่อยที่บ้าน
มาเดียว เอ้ยไม่ใช่ พี่เนก
พี่เน่งประทับพี่เบิร์ด
พี่เนก พี่เบอร์ข้างเดียวกัน เอ้ยคนละข้างกันทุติดบอลเอ้ยหนุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยโหหนึ่ง
หนุ่มล็อกสวยนี้หนุ่มเอาติดแล้วมาแล้วเต้
ไอหนุ่มต้องโดนสอบนะไอ้เหี้ย
มาแล้วท็อปสองท็อปสองเอาแล้วแคทได้ได้บอลอยู่ มาที่หนุ่มหนุ่มหนุ่มกระชากขึ้นมา ทะลุช่องไอ้ยทะลุไม่ติดติดเต้เฮ้ยเต้ยืนอยู่นะพอดี
อันนี้ต้องสอบ อันนี้ต้องสอบ
โอ้ยสวยว่ะโกแม่งโกแม่งสุดๆจริง
สวยตรงนี้ โอ้โหขาเขายาว
โอ้โหมืออาชีพมืออาชีพมืออาชีพ
อยู่สามหนวดใช่ไหม
ใช่พี่ก่อนอยู่สามหนวด
เอ่อสูงยาว
เขาดี เขาดีป่ะไม่รู้นะ
คือแบบว่าเต็มเต็มข้อนี่เซฟนะ ที่โดนสองลูกเมื่อกี้คือหลุดไปแล้วนะ
เปิดเข้ามาตรงนี้มาเดี่ยวยิงไอ้เฮียได้ยิงสูงสุดอีกแล้วไอ้ตัวนี้
สูงสุด
สูงสุดสองลูกอะนะ
ไอ้ลูกก็คือว่าขึ้นหลังคา
เหมือนเตะฟิโก
พี่โต้งได้บอลอยู่ มาที่กี้
สำลักเลยอ่ะ
กี้บอก กี้ยังไงกี้ล็อกหนึ่งกี้ขึ้นหลังมาให้แคทออกซ้ายไป
ชื่ออะไรนะ
นม
แคทหนุ่ม
แคทคอควายอ่ะ
หนุ่มมากี้ แคทแมวอะ
แคทเมล
มาที่พี่เบิร์ดเปิดเร็วทันทีลูกนี้ หลอกยิงหลอกยิง บอลเปิดเร็วมาลูกนี้ เต้บอลลง เต้
เฮ้ยโอ้โหสะดุดเนี่ย
คุกคิกคุกคิกพี่เบิร์ดได้บอลอยู่ พี่เบิร์ดกระชากไปแล้วหนึ่งสองพี่เบิร์ดไปแล้ว
อื้อหือ
เจ็บเจ็บเดียว
โอ้โหสกัดมาเดียวสกัดไม่ได้
นี่ไงเนี่ย X เป็นตัวฟรีเหรอ มันอยู่ทุกทีมไหม
ไอ้ลิเบโร่ไงลิเบโร่
ลิเบโรลิเบโร
ตัวหยิกตัวหยิก
มัน
หนุ่มจะเปิดเข้ามาลูกนี้หนุ่มมองแล้วหนุ่มมองแล้ว
มันวิ่งมันวิ่งทุกทีม
มันจะไหวเหรอวะเอ๊ะ
เปิดให้พี่โต้งลูกนี้จับได้อยู่พี่โต้งโต้งเล็งแล้ว
อือหือ
เปิดเข้ามือบอล
เฮ้ย เอ้ยเป็นโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกล้อง
กองเอียง
กล้องเอียงกล้องเอียงไปนี่เอาแล้วเต้ได้บอลเต้ล็อกไว้อยู่ เปิดลูกนี้ท็อปเรียบร้อยท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งวันนี้ท็อปหนึ่ง
ไล่ออกออกเลย
นี่ถ้ามันเล่นดีเล่นดี
ไล่ออกเลยไหม
ตัวแม่งแม่งเล่นครั้งแรก
แบนแม่งเลยแบนแม่งเลย ไม่ใช่
นี่พี่
ตีไม่ตายเลยเล่นแบบเนี้ยสู้ไม่ได้หรอก
แต่ทีมนี้รวมรวมดาราเยอะนะ
นี่พี่โบยังไม่มานะ
ไม่เพราะแบบคนนั้นไม่เหลือ
เก่งไป
เอ็กซ์ขึ้นหลังไปพี่พี่โต้ง
เออไปโต้งไม่เอาไม่เอา ไม่เอาท็อปไมคนหนึ่งวะ
ไปแล้วครับท็อปได้บอลอยู่พี่โต้งตัดไม่ได้
แล้วก็เสมอเสมอแล้ววะ ฟรีก็อยู่
ลงเปิดลูกนี้ หมอเอก หมอเอกยังไงมาเดียวใส่ไม่ได้พี่บุญ
เหมือนเราเป็นแมนยูแล้วเจอลิเวอร์พูลอ่ะเราก็ต้องลดบัส
พี่เอก เฮ้ย สุดยอดมาแล้วพี่โตบอก เอ้ยฉกฉกไปเฉยเลย ท็อปสองท็อปสองไม่ทัน
ทำไมเอาเราลงมาพิสิบเอ็ด
เราต้องลงแล้ว
เจอปารีสผมยังต้องยอมลดบัสอะคิดดู
เราเจอใครวะเจอเอ็ก
เราอยู่เราอยู่ไหนเราเรา
เราเจอเอ็ก
หนุ่ม
อ๋อเราอยู่เท้าเหรอ
เราเจอเอ็กด้วย
หนุ่มมาทิกกี้
เมื่อกี้ได้ยินว่าม่วงม่วง
เอ๊ะเราเอาใครทีมใครดีวะ
ฝาฝาคือใครวะเอ็กเลย
ตก
เป็นพี่อเนกดีกว่า
ต้องเปิดลูกนี้
ผมศึกษาคลิปพวกคุณมาหลายวันแล้ว
เจอเอ็กอีกแล้วเหรอ
ไอโก้เหรอ
สิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกคือ พวกคุณที่ทำอะไรก็ได้
ไปแล้วครับท็อปสอง
แต่สิ่งสำคัญคือมึงดูเพื่อนด้วย
ท็อปล็อกยังติด
ยิงให้อยู่จับให้อยู่
ถ้ามึงเล่นหลัง
หนุ่มอยู่สวย
แล้วเพื่อนไปหมดแล้ว
ก็ต้องยังอยู่ก็ถูก
มึงก็ต้องอยู่หลัง
มาแล้ว
ไม่ใช่กูไม่สนใครเลยกูจะไป
กี้บอกใหญ่กว่ากี้ใหญ่กว่า
ใครเติมใครเติม
ไม่ใช่
สวยมาให้หนุ่ม
กูสังเกตแล้วหลายทีแล้วหลังแม่งไม่เคยอยู่เฮ้ยโทษโทษโทษ
หนุ่มหนุ่มเอ้ยหนุ่มทำอะไรไม่เนี่ย
เกือบเกือบแล้ว
หัวใครหัวใคร
ลูกนี้ พี่เนกไป
มึง
กะเวลา
แล้วครับ
หลบก่อน
เติมอ่ะ มึงไม่ต้องเติมซ้ายขวา
เต้
เพราะบอลมันมีลูกเดียว
ท็อป
อ่า
มึงเติมข้างเดียวแล้วมาอยู่ตรงนี้แล้วปล่อยหน้าที่ให้พันมันยิงไป
ท็อปหนึ่งได้ให้เต้
อันนี้คือว่าคุณคุณเติมใช่ไหม
เต้ล็อกไว้หนึ่ง
ไม่เวลาเติมไม่ต้องไปเติมสุด
ไปเอาเต้หลุดไปแล้ว
เพราะถ้าเติม
อ่า
เต้ล็อก
สุดอ่ะ
ไม่ต้องเติมมากอ่ะแค่
เต้
มึงก็ส่ง
นี้พอ
เปิดให้ท็อปหนึ่งเรียบร้อย
แค่นี้นะ
ท็อปหนึ่งท็อปหนึ่ง
ยิงไม่ถึงเลยดิ
ผมศึกษามาดูเป็ดเป็นไง
ยิงได้เลย
ยิงสองเลยสัตว์ เมื่อก่อนเติมไม่เคยเติมไม่เคยยิง
สามลูก
เติมส่งกลับอย่างเดียว
เข้าเข้าเข้า
อะไรตีบอกตีบอก
ตอนนี้เติมยิงเติมยิง
เห็นไหมพอยิงปุ๊บ
เติม
ตี
อย่าง
ใหญ่เลย
บอก
นั้นเลยมันต้องยิงมันต้องยิงทำถูกแล้ว
มาแล้ว X
จังหวะผมไม่คมมาดิ
เพราะถ้ามึงเติมมา
ตี
X
แล้วมึง
ตี
มอง
ส่งแล้วพลาดอ่ะเท่ากับเสียโอ่
มันแนะ เอ อ
X
กาสมึงยิงไป
ตีมันบอก
X คืนให้
เลย
บอกพอกูจ่ายปุ๊บแล้วจังหวะมันมัน
กี้กี้กระชากมา กี้ล็อกไว้
ใช่
เสียไปแล้ว
กี้ไม่มีใครคืนหลังไปเลยให้แคทไม่มีใคร
แล้วมันกลายเป็นว่าลงไม่เข้าไปใหญ่เลย
ยิงไม่เข้าไม่ว่ากัน ยิงไปก่อน
ยิงไปก่อนผมเติมมา
ให้จบให้จบ
หนุ่ม
แล้ว
ให้จบ
ได้
เหมือนจอบเมื่อกี้นายนายก็มีจังหวะยิง
หนุ่มชี้ไป มาที่กี้
เออยิงไปเลยขึ้นมายิงเลย
กี้คืนมา
เพราะว่า
แคท
สมมติว่าเขาตกบอกหรือ
แคทเปิดมาที่พี่โต้ง
หลังตกมาแล้วเข้าจังหวะทางเราก็ยังได้จับสอง
โอ้ยแรงไปนิดเดียว
เพราะต้องยอมรับว่าทีมเราอ่ะมันครองบอลไม่ดี
พี่เบิร์ดไม่ทัน
อ่า
เพราะถ้ามึงไปครองบอลข้างหน้าเตะสามทีไม่เกิน เสียบอล
อ่าถูกแล้วก็เสร็จบอลเขา
มาที่พี่เนก
ยิงแม่งมาเลยจบ
ได้
มาที่ท็อปสอง
เขียนมาเรามีตีมา
เขียนสกอร์ให้พอนะ
ท็อปสองไป
ยิงเลยยิงไปเลย
ที่ใครวะมาเดียว
เจอปีกกลางแน่นโยนข้ามไปก่อน
เอาแล้วพี่บุญ
รถบัสไปก่อน
พี่บุญล็อกเอ้ยขากล้อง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 
เฮ้ยเฮ้ยกล้อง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 
เอกจะเตะเข้าไป เอกให้พี่โต้ง
แล้วผมดูหลายทีแล้ว
โต้งให้เอ็กซ์ลูกนี้เอ้ยท็อปมันรู้
ไอ้ไอ้ตัว
ตัดไปได้
ไอ้ตัวผู้เสริมอ่ะ
ท็อปมาพี่บุญ พี่เบิร์ดตัดไปได้
ได้บอลปุ๊บล้อมเล็กปุ๊บปุ๊บโดนแย่ง
กี้ทำไม
ใครวะ
ไม่มา
กี้บอกได้อยู่ออกหลังไป
ไอ้พันห้าเหรอไอ้สัส
เก็บไม่ถูกเลยว่าจะเก็บ ไอ้เหี้ยจะต้องเลี้ยงจะต้องล็อก
แล้ว
ทำไงก็ได้
มาแล้ว
เมื่อ
บอลเสียแล้วก็บ่นเจ็บไอ้สัตว์โดนเขาเตะพลิก
ท็อปสองให้เต้
ไอ้มาน่าไอ้มาน่ากลัว
เขาอีกนะ ไปคุณทัก
เมื่อ
เต้ล็อกเข้าไป
ใส่เขานะ ไอ้เหี้ย
เมื่อเมื่อเมื่อที่ที่แล้วจะเจ็บแล้ว
เต้ให้ท็อปมาให้พี่โต้งเลย
ก็
โต้ง
เกม
เลี้ยงเข้าไป
ออกขวามา
ท้ายๆจะ
หาเขาเจ็บไอ้เหี้ยเลี้ยงให้เขาเตะ
แล้วกี้มีพื้นที่แล้ว กี้กระชากมาแล้ว ออกหมอเอกเฮ้ยเฮ้ยเฮียโอ้โหลูกนี้
ต้องสอบแล้ว
ต้องสอบแล้วว่าจับบอลหรือว่ายิง
เออ ไม่ใช่จะจับคอสิเฮ้ย
คู่หน้าหน้าภูจันทร์เลยเหรอไอ้คู่นี้มันร้ายอ่าเดี๋ยวเมื่อกี้จับบอลหรือเปล่าจับบอลหรือยิงเมื่อกี้
แปะจับแล้วแปะไอ้บอลบอกจับบอลหรือเปล่ เมื่อกี้กูถามเลยไอ้บอลบอกเอ๊ะต่ออ๋อ
สองฝังสองฝังเหรอ
มาแล้วท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งบอกใหญ่กว่า มาที่พี่เนกพี่บุญพี่บุญล็อกเข้ากลางมาลูกนี้ไม่มีใครอ่ะแล้วกี้ได้บอลแล้วกี้กี้ออกขวามาเอ็กเอ็กแล้วเอ็กมีพื้นที่เอ็กทะลุช่องมาพี่พี่เบิร์ตโอ้โหจับไม่อยู่นิดเดียว
โดนจากเขาเลย
ตัวตัววิ่งสามตัว
มาแล้ว
ตัว
เต้เต้ล็อกไว้ เต้ล็อกไว้ มาแล้วไม่ฟาวล์กรรมการผมไม่ฟาวล์เล่นไปเลย
ตัวลงตัวเหมือนเดิม
ไปแล้วมาหมอเอก
ฮะอ๋อ เออ ลืม
หมอเอกยิงลูกนี้โอ้โหย
ไม่ก็ยืมตัวอื่นไง
ยืมพี่เด็กดีกว่า
เออ
นี่
มาแล้วครับ หมดเวลา
ตั้งแต่ว่าสามมาสี่
ต่อไป ใครแดง
Subscribe to my channel.
แดงลง
แดงอยู่